สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาติดตามข่าว สิบเอ็ด นาฬิกาค่ะ การสอบครูผู้ช่วยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่ง ในวันที่สองนี้มีผู้เข้าร่วมจำนวนมาก โดยขณะนี้ยังไม่พบปัญหาใดๆค่ะ บรรยากาศที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งตั้งแต่ช่วงเช้า มีผู้เดินทางเข้ามาสอบคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งในวันที่สองกันอย่างคึกคักโดยก่อนเข้าสอบนายอาดุลพรหมแสง ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งได้ประชุมชี้แจงขั้นตอนการสอบแก่คณะกรรมการ ซึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการเขต ผู้อำนวยการโรงเรียน และรองผู้อำนวยการโรงเรียนจำนวน ห้าสิบเอ็ด คน และตัวแทนผู้เข้ารับการสอบจำนวน สิบหก คน ทั้งนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษายะลาเขตหนึ่งเปิดเผยว่าการสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ ซึ่งดำเนินการสอบข้อเขียนไปเมื่อวานนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ส่วนวันนี้เป็นการสอบสัมภาษณ์ มีผู้เข้าสอบจำนวน สี่ร้อยหกสิบสี่ คน เพื่อคัดเลือกครูผู้ช่วยจำนวน สามสิบ อัตรา กระจายไปตามโรงเรียนในสังกัดจำนวน ยี่สิบแปด โรงเรียน สาม อำเภอ คืออำเภอรามัน อำเภอกรงปีนัง และอำเภอเมืองยะลาคาดว่าจะทราบผลสอบได้ภายในวันที่ สอง และ สาม มีนาคมนี้ ต่อกันที่ข่าวต่างประเทศค่ะ ผู้นำชิลีไปเยี่ยมผู้ป่วยวัยรุ่นหญิง ซึ่งเรียกร้องขอสิทธิ์ในการกระทำการุญยฆาต เนื่องจากอาการป่วยที่ทำให้ต้องทนทุกข์ทรมาน ประธานาธิบดีมิเชล บาเชเลตแห่งชิลีเดินทางไปเยี่ยมวาเลนตินามอไรรา เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปี ซึ่งกำลังป่วยด้วยโรคซิสติกไฟโบรซิส และนอนรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลในกรุงซานดิเอโก หลังจากวัยรุ่นผู้นี้ได้ทำให้คนทั้งประเทศตกตะลึง เมื่อเธอได้ร้องขอทางเว็บไซต์ YouTube ให้ประธานาธิบดีบาเชเลตอนุญาตแพทย์ทำให้เธอเสียชีวิตด้วยความปราณี หรือที่เรียกกันว่าการุญยฆาต เพื่อให้พ้นจากโรคร้ายที่เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่ในขณะนี้ โรคซิสติกไฟโบรซิสเป็นโรคกรรมพันธุ์ร้ายแรงที่ทำลายอวัยวะหลายส่วนในร่างกายผู้ป่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำลายปอดและตับอ่อนจากการติดเชื้อซ้ำแล้วซ้ำเล่า ซึ่งไปทำลายเนื้อเยื่อ ด้านรัฐบาลชิลีออกมาแสดงความเห็นใจต่อชะตากรรมของวาเลนติน่า อย่างไรก็ตามได้ย้ำว่ากฎหมายของชิลีไม่อนุญาตให้มีการทำการุญยฆาตในประเทศ รับชมข่าวภาคเที่ยงได้ในเวลา สิบสองนาฬิกา สวัสดีค่ะ
ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ข้อที่สาม กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ปกครอง ครูบาอาจารย์ ข้อที่สี่ ใฝ่หาความรู้ หมั่นศึกษาเล่าเรียนทั้งทางตรงและทางอ้อม
เมื่อมีความ ผูกพัน ยินดีติดอยู่ ครั้น สิ่งที่